ความฝันของเราไม่เป็นผลทุกคนนะ เนื่องจากว่าวันมันพลัดลงในก้อนเมฆเสียก่อนแล้ว เราก็เลยแลไม่เห็นว่า จ๋า ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ขึ้นเลย ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้อย่างเด็ดขาด เอาขึ้นเลยค่ะ ปล่อย ปล่อย นี่สุยะจีลบเลยนะ เนื่องจากว่าวันของเรานะคะ มันพลัดลงในก้อนเมฆเสียแล้ว พลัดลงในขี้ฝุ่น ก็เลยมองไม่เห็นนะคะว่าวันตกดินมันสวยพันพรือ ถ้าเปียกซูแม่ขึ้นรถเลยนะ เออ นั่นแหละ ไปทุกคนกลับแล้ว เด็กๆ เริ่มมัวเลยค่ะ วันนี้แกมาแลวันตกดิน ไม่ใช่พามาเล่นน้ำนะคะ โอเค ไปแล้วจ้า ชมบรรยากาศแค่นี้